สมแล้วนะครับ ที่เป็นศิษย์เอกของครูรำไพปรมาจารย์อาหารไทยชื่อดัง
คุณสืบประวัติฉันเหรอ
ใช่ครับ เพราะผมอยากได้คุณมาร่วมทีม
สนับสนุนโดยแม็กกี้ท้าปรุงเข้าครัวกับแม็กกี้อร่อยแน่แชร์เลย
คุณชอบจุฬาเฮิร์บลุคไหน ลุคดูสวยสว่างใส ใช้จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโม หรือลุคดูสวยเนียน เสริมด้วย cushion แตงโมจุฬาเฮิร์บไม่ว่าจะลุคไหนดูสวยใสหรือสวยเนียน ก็ไม่สู้ รีบลุกไปซื้อจุฬาเฮิร์บนะคะ จุฬาเฮิร์บ
คนเราเกิดมาคนละวัน โชคเรื่องเงินเลยต่างกัน ดีแท็จึงใช้ศาสตร์เฉพาะเพื่อค้นหาเบอร์มงคล เฉพาะคุณ
เช็คเลยว่าเบอร์ที่ใช้มงคลเฉพาะคุณหรือยังที่ ดี แท็
เอ จี ซี Magic for Life หนึ่งในผู้นำด้านการผลิตกระจก เคมีภัณฑ์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง ความสุขมีอยู่ทุกที่ด้วย Magic จาก เอ จี ซี
อากาศร้อน เหงื่อเยอะ เสื้อเหม็น สยบกลิ่นเหม็นติดเสื้อด้วย Breeze Excel ใหม่ Active Fresh สลายคราบ สยบกลิ่นเหม็น กระจายความหอมตลอดวัน เวียมั่นใจ ใหม่ Breeze Excel Active Fresh
รังสรรค์กาแฟสไตล์บาริสต้า ด้วยเครื่องชงกาแฟ Grand Lattissima ใหม่ เพียงปุ่มเดียว สร้างสรรค์เมนูกาแฟและนมได้ดังใจทันที Nespresso What else?
ขวดไหนก็ไม่ผ่านเช็ค แต่เนี่ยเรโซนา Shower Clean Spray จะผ่านไหม ว้าวแห้งไว
และแว่นตากันแดดส่ง Aviator ป้องกัน ยู วี มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทอีกหนึ่งชิ้น และเซ็ตของแถมสำหรับคุณผู้หญิงกับแบรนด์เคซิสชุดสร้อยคอ และต่างหูเพชร ซี แซด มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ทั้งหมดนี้รวมมูลค่า เก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาท แต่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ย้ำเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รีบโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์สอง หกหกหก เก้าห้าห้าห้า ย้ำ ศูนย์สอง หกหกหก เก้าห้าห้าห้า และอย่าลืม add ไลน์ ที วี Direct แอท ที วี Direct กันด้วยนะครับ ที วี Direct ชีวิตดีๆ มีได้ทุกวัน
ดาวเด่นมาแล้ว
แต่งตัวมั่นใจขนาดนี้ ขอเย็นนี้นะ
ใหม่โอโม่ให้ผ้าขาวสว่างผ้าสีสดใสในการซักหนึ่งครั้ง
เก่งมันที่เขาว่ากันจริงๆ
เจอจ้ามั่นใจในแบบคุณใหม่โอโม่
เฮ้ย ลุงมาเที่ยวกับป้าเหรอเนี่ย
เลยเจ๊
ตบเตะโอ๊ย
กลับดีกว่า
สองทีละ
ซื้อชิติเก้เจอกันทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งนะจ๊ะ
นายมีอะไรปิดบังฉัน
คุณพิทยาพาคนบ้าคนหนึ่งไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช
นางฟ้าลำแคนพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรง
กว่าชีวิตจะก้าวมาถึงจุดนี้ ต้องก้าวต่อไปพร้อมกัน Nestle Boost Optimum ช่วยให้แข็งแรง มีสารอาหาร ห้า หมู่ และ สอง โปร โปรตีนเวย์และโปรไบโอติก เพื่อก้าวต่อไปของคุณ Nestle Boost Optimum ช่วยให้แข็งแรง
สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter พลังเย็น สามหมื่นหกพัน บี ที ยู